อีกหนึ่งเวทีนะคะแถลงข่าวไปเมื่อวันก่อนเองนะคะ กับงานนี้เลยค่ะ Seed Award ครั้งที่ ห้า นะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
จัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะสำหรับรางวัล Seed Awards เวทีที่มอบรางวัลให้กับคนดนตรีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ซึ่งงานนี้นะคะก็มีเหล่าศิลปินมาร่วมงานกันมากมายเลยล่ะค่ะ
ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจัดเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับรางวัล Seed Awards นะครับที่เป็นสื่อกลางเพื่อที่จะสื่อสารกำลังใจนะครับจากผู้ฟังทั่วประเทศนะครับมอบให้กับศิลปินที่คุณชื่นชอบทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะเรียนเชิญและเชิญชวนนะครับให้ผู้ฟังชาว Seed ทั่วประเทศก็ร่วมโหวตให้กับศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับแล้วก็ไปลุ้นผลกันในวันที่ สิบเจ็ด มีนานี้ครับผม
และสำหรับใครที่ลุ้น The Star อยู่นะคะ ครั้งนี้ The Star ก็เข้าชิงรางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซี้ดประจำปีก็คือ บี้ The Star กับอัลบั้มฮักบี้ และสิงโต The Star กับอัลบั้มสิงโตค่ะ
รางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปี ผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่ สิงโต อัลบั้มสิงโต
และวันนี้ค่ะยังมีตัวแทน The Star น้องแกรนและหนุ่มดิวที่ไม่พลาดมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้นะเราอยู่ที่งานแถลงข่าวประกาศผลรางวัล Seed Award ครับผม สองพันสิบ ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มาร่วมงานเนาะแล้วก็มาฟังว่าอะไรยังไง
ถูกต้องฮะ ถูกต้อง
ปรากฏว่า
แย่มีใครบ้าง พี่น้องเรา <laughs> พี่น้องเรา
มีพี่น้องศิลปินเดอะสตาร์ของเราติดเข้าไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับนั่นคือพี่บี้และก็น้องสิงโตนั่นเองนะฮะวันนี้เราก็มาเป็นตัวแทนพี่บี้และน้องสิงโต
ใช่ค่ะในรางวัล ใช่ค่ะ
มาร่วมฟังงานแถลงข่าวด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ในรางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซี้ดแห่งปีค่ะ
ใช่ครับ ก็วันนี้นะครับงานวันนี้นะทำให้แบบว่าเรารู้เลยนะ ว่าการที่จะได้รางวัลหรือว่าอะไรเงี้ย คือศิลปผมเชื่อว่าศิลปินทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดว่าจะได้รางวัลหรือเปล่า แต่ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
และนี่แหละครับ รางวัลพวกนี้แหละ คือผลตอบแทนคือคุณค่าที่แบบว่าเป็นสิ่งดีๆที่ได้รับตอบแทนมา
เป็นกำลังใจให้แบบว่าทำงานต่อไปเนาะ
ใช่ แล้วก็ส่งผลมาถึงเราด้วยว่า เราเนี่ยควรจะตั้งใจทำงานต่อไปใช่
ใช่
ใครที่ชื่นชอบศิลปินท่านใดนะคะ ก็สามารถร่วมโหวตกันได้ค่ะทางคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ซึ่งงานประกาศผลรางวัล Seed Awards ครั้งที่ ห้า จะจัดขึ้นในวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมโหวตศิลปินในดวงใจคุณผู้ชมกันนะคะ
แน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่โหวตกันเยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับรางวัลศิลปินยอดเยี่ยม